สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ มาค่ะ มาดู เขาจะดึงรถกันแล้ว ใส่สลัก มันมีสลัก สลักมันอยู่นำทะเล
เอานี่ได้บ่นี่
ได้ เกาะน้ำลุมก็ได้ ข้านมันนั่น นี่ก็เคลียร์ทางดึงรถ
เรื่องอะไรจะเกิด
เดี๋ยวตกเครื่อง เรียกเครื่อง ใส่เครื่องดีๆ ก่อน เครื่องตกแตก เสียหายหลายหมื่นดี
ไปสิไปครับ ไปสิไปครับ
ใส่เด้อ เอาเครื่องมาใส่ เครื่อง เอาเครื่องมาใส่
ดูนะคะ นี่กำลังจะดึงแล้วครับ สิขึ้นบ่พี่น้อง มาลุ้นกันนะคะ
เบาเบาเบา
พอ พอ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เดี๋ยว กระจกลงนะตี้ น้ำมันเหี่ยพ่อ ถือแนวน่ะ น้ำมันเหี่ย
คนมานะ ไม่ลองดู เขาเอาต่อนะ
เออ ไป ไป ดึง ไป โอ้ วู้ ดึง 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 วู้ วู้ พอ พอ โอ้ เร็วจัด แรงจัดอ่ะ โอ้โห อย่างแรงอ่ะ โอ้ โอ้ แรงมาก
ไปได้ทุกพื้นที่ครับ
ไปได้ทุกพื้นที่ โอ้ แรงมาก ฮะ ถอยแน่ ถอยแน่ ถอยหน่อยหนึ่ง อ้าว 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 ติดอีกแล้ว <laughs> ติด <laughs> เดี๋ยว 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 โซ่ประทัดเอาออก อ้าว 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 โอ้ พอ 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 พี่นก พี่นกเดินหน้า โอ้ โอ้ เออ
ลาก่อน
โอ้ ไหนพ่อ
เอาเลย
เออพ่อพ่อพ่อเบรกโอ้ย โอ้ย เสียว
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์พ่อก่อน
เออมอเตอร์ไซค์พ่อออก
ระวังเสีย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่นกเดี๋ยวเด้อ โอน ไป โอ้โห เสียเนกเสียเนก เสือพลังใบ ไม่มีใบผมอยู่ไม่ได้ ถอยมาเออ ถอยมา ไปพี่นกไป ไปพี่นกไป ถอยตามกันนะฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ มันแสบบ่หยำแนวนั้น
แสบเบิดแหละ
<laughs> กลืนเลยบ่ค่ายอยู่บ่ใบมัน มาถอยตามหลังมานะ กลัวรถติดนะครับ บาวุธเป็นคนขับนะรถคันนั้น แรงจัดเลยโอ้รถเสียนกนี่ เหตุผลที่เราใส่ล้อวิบากนะเพราะล้อแบบนี้นะนี่มันไปทุกสถานที่นะเวลา โบไปอัดฟางก็รถคันนี้ไปนะ มันก็จะ ลุยนะงานมันก็จะลุยกว่าไอ้ตัว ดอก ทั่วไปนะ ถ้ามันเป็นดอกแบบนี้มันก็โอเคนะ ลุยได้ทุกที่นะ จอด พอ ไปกินข้าวหรือว่าไปนาไหน
เขาหิวข้าวหรือยัง นาไปคิด
นาตะเทงล่ะ อันนั้นยายตาเทงเสร็จไปค่อยไปกินข้าวแล้วค่อยมานาป้าคิดอย่างนี้บอก
ได้
ให้ข่อยลองแน่เจ้าให้ข่อยนั่งตากแดดนี่บ่ <laughs> พี่น้อง ยัง ทุกคนเราหว่านข้าวหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เฉพาะนานี้เรากลับมานาใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายจะบ่าย 2แล้วนะคะ เราจะไปกินข้าวกันค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาทุกที่เบาได้เบา เบาได้เบานะครับ โอ้ ที่นู่นว่ารถแรงเลยครับ ครับคุยตื่นน้ำมัน มีแต่คอยตื่น <laughs> หมุนซะเนาะ ห่วย ไปเลย รถเยอะนะคะทุกคน จอดรถไว้ เฮ้ย เราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ นี่กันนุยหนู กินข้าวตอนบ่าย 2นะคะทุกคน โอ้ยมืด เหนื่อยมากนะคะ จะเอาให้เสร็จนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานแมคโครนะคะ 2 วันนะคะทุกคน เรามีงานแมคโคร 2 วันนะคะ ก็เลยต้องรีบหว่านปุ๋ยให้เสร็จในวันนี้นะคะ โอเคพี่น้อง ฝนกะสิตก เดี๋ยวเราจะพ้อกันใหม่นะคะ สาวโบขับรถไปกินข้าวก่อนค่ะ ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนะคะ ไม่มีใครห่อข้าวมาให้เรากินที่นานะ <coughs> ก็จะนอนพักสักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะกลับมาหว่านปุ๋ยที่นาที่เหลือนะคะ ก็ประมาณสามที่นะคะ ก็ประมาณ 20 กว่าไร่นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี สวัสดีจ้า โอ้ย ตก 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 ตก